วิธีตัดต่อคลิปให้ตัวหนังสือติดตามวัตถุแบบนี้ บางครั้งเราถ่ายคลิปรีวิวสินค้านะครับ เราต้องการใส่ข้อความแล้วก็ให้ข้อความนั้นตามสินค้าเราไปเมื่อเราขยับสินค้านะครับ เราสามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยครับ วันนี้คลิปที่เราเอามาทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูก็จะเป็นคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปที่เราถ่าย สินค้าแล้วก็ขยับขึ้นขยับลง เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวหนังสือให้ติดตาม สินค้าของเราไปนะครับ เริ่มต้นให้เรากดเข้าแอป CapCut ครับ เสร็จแล้วกดไปที่โปรเจกต์ใหม่ครับ หลังจากนั้นก็เอารูปสินค้าของเราเข้ามา กดเพิ่มครับ นี่นะครับ เราก็จะเป็นรูป คลิปวิดีโอนะครับจะมีเสียงนะครับ อ่า เราปิดเสียงออกไปก่อน เราไม่ใช้เสียง อ่า กดเล่นดูนะครับ ขยับลง ขยับขึ้น แบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ ใส่ตัวหนังสือเข้าไป สมมุติว่า เราจะใส่คำว่า คู่มือ อย่างนี้นะครับ คู่มือ ใช้ เอ ไอ หาเงิน อ่า ประมาณนี้นะครับ หาเงิน นี่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ ใส่ฟอนต์ให้สวยงาม แล้วก็ เอฟเฟกต์นะครับ ตามที่เราต้องการเลยนะครับ สมมติว่าผมเอาอันนี้ นี่คือตัวหนังสือที่เราต้องการจะให้ติดตามไปนะครับ แล้วก็ขยายใหญ่สักนิดนึง อ่า โอเค ประมาณนี้ ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้สินค้าไอ้ได้ ตัวหนังสือมานะครับ กดเครื่องหมายถูก อ่า เนี่ย ทีนี้เราต้องการให้ตัวหนังสือมันอยู่ตลอด ตลอดคลิปเลยนะครับ เราก็ ทำการ แตะนะครับที่ ตัวหนังสือของเรา แล้วก็ลากให้มันยาว ให้มันยาวเท่ากันกับคลิปอย่างนี้นะครับ อ่า นี่นะ นะครับ สังเกตดูตอนนี้ตัวหนังสือมันก็จะอยู่นิ่งๆนะ แล้วก็ สินค้าเราก็เคลื่อนที่ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ตัวหนังสือก็อยู่ที่เดิม ทีนี้เรามาทำให้ตัวหนังสือมันติดตาม วัตถุหรือติดตามสินค้าเราไปนะครับ อ่า เราก็ทำการ กดที่ตัวหนังสือนะครับ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนมา ตรงคำว่านี่นะครับ การติดตามนี่นะ กดที่การติดตามครับ เสร็จแล้วมันจะมีวงกลมนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้ให้เรา ทำการ เลื่อน ผมจะเอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ตรงนี้ นะครับ มันจะอ้างอิงนะครับจากจุดนี้มาจุดนี้นะครับ นี่ตรงนี้มันจะมีครับคำว่าเริ่มต้นติดตามนะครับกดเริ่มต้นติดตาม เนี่ยมันก็จะคำนวณให้เรา แบบนี้ อ่า จนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้นะมันจะวิ่งแบบนี้ เก้าสิบเก้าอ่านี่เสร็จแล้วทีนี้เรามาลอง เล่นดูนะครับ ลองเพลย์ดู ปึ๊บเนี่ย ลงมันก็ลง ขึ้นมันก็ขึ้นมันก็จะติดตาม วัตถุของเราไปแบบนี้นะครับอ่าเราก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ ในการทำคลิปรีวิวสินค้าให้น่าสนใจมากขึ้นนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับเราก็กดตรงปกตรงนี้ นี่เห็นไหม แล้วก็กดบันทึก เสร็จแล้วก็กดส่งออก กดบันทึกไปยังอุปกรณ์ ปึ๊บนี่นะครับกดเสร็จสิ้น เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ
หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามช่องคิดให้ชีวิตเปลี่ยนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมีประโยชน์มาแบ่งปันทุกคนอีกนะครับ